อ่าครับก่อนที่นักเรียนจะเข้าสู่เนื้อหา รู้เท่าทันสื่อออนไลน์นะครับคุณครูมีคำถามย่อยมาถามนักเรียนนะครับอ่านักเรียนรู้จักแอปพลิเคชันที่อยู่บนหน้าจอไหมครับ
รู้ครับ
รู้ค่ะ
รู้ค่ะ
อ่านักเรียนคิดว่านักเรียนใช้แอปพลิเคชันไหนบ่อยที่สุดครับ
TikTok ค่ะ
TikTok ครับ
YouTube ค่ะไลน์ค่ะ
อ่า อ่าอ่าคุณครูจะถามว่าแอป YouTube เนี่ยนักเรียนใช้ทำอะไรบ้างครับ
ดูการ์ตูนค่ะ ฟังเพลงค่ะ
อ่าดูคลิปแล้ว
ดูสาวครับ
อ่าแล้ว Facebook ล่ะ
เอาไว้สองผู้ชายค่ะ
อ้าว
เอาไว้แชทค่ะ
โอ้
เอาไว้ดูเรียวครับแม่ทำเรียวลง
มีผู้ชายแล้วเหรอเนี่ยเออ
เอาแชร์ story ค่ะ
ไม่บอกนะเราเนี่ยอ่าอ่าแล้วต่อไป TikTok ที่เห็นทุกคนบอกว่ามีเล่นบ่อยสุดคืออ่าใช้ทำอะไรบ้างในแต่ละวันเนี่ย
เอาไว้ดูคอนเทนต์
ดูคลิปค่ะ
เต้นค่ะ
ครับ
อ๋ออ่าอ่าอันนี้เป็นอ่าตัวอย่างแอปพลิเคชันที่คุณครูนำมาถามอ่าต่อไป พฤติกรรมการลอกเลียนแบบเป็นที่เป็นกระแสในโลกปัจจุบันอ่ะนักเรียนรู้จัก จากสื่อไหนบ้างครับ
TikTok ค่ะ
TikTok ค่ะ
ส่วนมาก TikTok ครับ
อ๋อ TikTok อ่ะลองยกตัวอย่างคลิปสักคลิปหนึ่งคลิปได้ไหมจาก TikTok ที่นักเรียนว่า เป็นกระแสอยู่ในโลกออนไลน์ตอนนี้
หนูชอบท่านเปาค่ะ
สามปีครับ
ท่านเปา
หมูเด้งค่ะ
ท่านเปาครอบครัวท่านเปาค่ะ
อ๋อ นักเรียนคิดว่ามันเป็น สื่อที่ดีไหมครับสื่อที่นักเรียนได้ดู
ดีค่ะ
ดีค่ะ
อ๋อ
ตลกค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปรู้จักเข้าสู่เนื้อหาต่อไปได้เลยครับ
ค่ะ นักเรียนต่อไปเรามาเข้าสู่ความหมายของพฤติกรรมการเลียนแบบนะคะ พฤติกรรมการเลียนแบบจะเป็นการเรียนรู้ตามธรรมชาติ โดยการเลียนแบบจะมีทั้งสิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่ดีปะปนกัน ซึ่งแนวคิดและทฤษฎีตามจิตวิทยา การเรียนรู้ของมนุษย์ส่วนมากนั้นเกิดจากการสังเกต จนไปถึงพฤติกรรมการเลียนแบบ เพราะมนุษย์มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมรอบตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างคลิปวิดีโอของพฤติกรรมการเลียนแบบ อย่างเช่นคลิปแรกก็จะเป็น กลุ่มเด็กผู้หญิงชื่นชอบกลุ่มนักร้องเป็นไอดอล แล้วก็จะมีการพฤติกรรมการเลียนแบบโดยการ cover การเต้น การร้องเพลงอย่างนี้นะคะ เชิญชมวิดีโอค่ะ
Yeah, yeah, yeah. Blackpink in your area. Yeah, yeah, yeah.
천사 같은 high 끝은 악마 같은 vibe 매번 미칠 듯한 high 뒤엔 뱉어야 하는 price 이건 답이 없는 test 매번 속더라도 yes 딱한 감정의 노예 얼어 죽을 사랑해.
Here I come kicking it out. uh, 가장 독한 걸로 줘. uh, 뻔하디 뻔한 그 love 더 내놔봐 give me some more. 알아서 매달려 벼랑 끝에 한마디면 또 like 해볼래 해. 그 따뜻한 떨림이 새빨간 설렘이 마치 해변같지만 you might not get in it.
Look at me, look at you. 누가 더 아플까? You smile. 누가 you are. 두 눈에 피눈물 흐르게 된다면 so sorry. 누가 you are. 나 어떡해 나약한 날 견딜 수 없어. 서로 눈을 가린 채 사랑의 숨통을 끊어야겠어. Let's kill this love. Yeah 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 yeah. 람파팜파팜파팜. Let's kill this love. 람파팜파팜파팜. Feeling like a sinner, it's so fire with him. I go boo. He said you look crazy, thank you baby. I'll it all to you. Got me all messed up. His love is my favorite,
but you plus me sadly can be dangerous.
Lucky me, lucky you. 결국엔 거짓말 we lie. So what, so what. 만약에 내가 널 지우게 된다면 so sorry. I'm not sorry. 나 어떡해 나약한 날 견딜 수 없어. 애써 눈물을 감춘 채 사랑의 숨통을 끊어야겠어. Let's kill this love. Yeah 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 yeah. 람파팜파팜파팜. Let's kill this love. 람파팜파팜파팜. We all commit love that makes you cry. Oh, we're all making love that kills you inside. Yeah.
อ่ะสำหรับวิดีโอจบไปแล้วนะคะ ดีไหมคะ
ดีค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
รู้ไหมว่ากลุ่มไอดอลนี่คือ ชื่อกลุ่มอะไรคะ
แบ็คพิง
แบล็คพิงค์มีคนไทยไหมคะ
มีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ลิซ่า
ซ่า อ่ะคุณครูมีคลิปตัวอย่างอีกนะคะ
二十二双，八块，
八块，
十六块钱五十个一下来上车，十块，三十八，十块，缺低品高功率十五车，上点关注。
หนูไม่รู้ว่าหนูใช่คนที่พี่นัทตามหาหรือเปล่า หนูจะทำทุกอย่างที่จะทำให้ทีมพี่นัทชนะ พี่นัทบอกให้หนูกรี๊ดหนูก็กรี๊ด
กรี๊ดเลยตอนนี้
กางเกงขาสั้นค่ะ กระดาษเช็ดชู่ค่ะ อันนี้กระทะค่ะกระทะของเราคุณภาพดีค่ะ อันนี้ไม้กวาดค่ะเอาที่โกยขยะค่ะ
หนูคือคนที่จะทำให้ทีมพี่
อันนี้ค่ะ
ถึงมงหรือเปล่า
เสื้อผ้าเหล็กค่ะ ไม้คาราโอเกะค่ะ
หนูได้อยู่ต่อ หนูจะปล่อยของทุกอย่างที่หนูมีให้พี่นัทแล้วก็จะทำให้ทีมเราชนะค่ะ
เนี่ยก็สนุกตรงเรื่องกระดาษเช็ดชู่ค่ะ นี่กระดาษเช็ดชู่ค่ะ
ไว้จะพาทีมไป
ไม้คาราโอเกะค่ะ
ไม่ต้องงง ในรายการนี้รองงอีกเยอะแน่นอน
เสื้อเวอร์ซาเช่
พี่จะไม่ถามว่าใครผิดพลาดวันนี้ พี่จะถามว่า
ไอ้ที่
คิดว่าใครที่จะอยู่ต่อแล้วทำให้ทีมเราถึงมง present ตัวเอง
ผมสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้ ในเมื่อเขาต้องการเล่นเกม ผมก็มีเกมที่จะไปเล่นกับเขาได้
อ่ะเมื่อกี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอตัวอย่างการเลียนแบบการทำคลิปต่างๆ ต่อมา นักเรียนเคยเห็นพฤติกรรมการลอกเลียนแบบในสื่อออนไลน์ที่มีผลกระทบต่อสังคมหรือไม่ครับ
เคยครับ
อ่ะมีตัวอย่างอย่างไรบ้างไปที่สไลด์ถัดไปครับ พฤติกรรมการลอกเลียนแบบในสื่อออนไลน์จะมีอยู่สองอย่างนะครับ คือการ ลอกเลียนแบบแบบเชิงบวกและเชิงลบ ตัวอย่างการลอกเลียนแบบในพฤติกรรมเชิงบวกนะครับ คือ เขาจะชอบทำคลิปที่ช่วยเหลือผู้คนหรือคลิปที่มันสร้างสรรค์ต่างๆ เช่น อย่างเช่นตัวอย่างคลิปนี้นะครับ คือ ห้าสิบ ชั่วโมงภารกิจด่วนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งตอนนี้ประเทศเราเมื่อสัปดาห์ก่อนๆก็คือมี อุทกภัยที่ภาคเหนือนะครับ แล้วก็ สัปดาห์ที่แล้วมี อุทกภัยที่ หนองคายก็จะเป็นคลิปนี้นะครับ ของช่อง ชื่อ channel ว่าแจ็คแป๊บโฮนะครับ ช่วยน้ำท่วมหนองคาย ส่วนข้างล่างก็จะเป็นช่องของ Spy เอส พี ดี นะครับ คือลุยป่า ช่วยน้ำท่วมท่วม ขออภัยครับ ช่วยน้ำท่วมที่เชียงราย อ่าต่อไปเป็นพฤติกรรมเชิงลบนะครับ คือ นักเรียนจะบางคนที่เขาไม่มีผู้ปกครองแนะนำเขาจะชอบอ่าลอกเลียนแบบพฤติกรรมในคลิปนะครับ คือพฤติกรรมที่มีความเสี่ยงมีความอันตรายทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือสูญเสียชีวิตได้เลยนะครับ อันนี้คือคลิปตัวอย่างที่ครูนำมาให้พวกเราดูนะครับ อาจจะสังเกตได้ว่าเขามีการใช้ไฟนะครับ ซึ่งเป็นอันตรายต่อเด็กๆนะครับ ถ้าไม่เกิดอยู่ในความครอบคลุมของผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ที่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ การแสดงแบบนี้คือการแสดงเพื่อความบันเทิงนะครับ ถ้าเราไม่ได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดี ก็ไม่ควรจะลอกเลียนแบบพฤติกรรมดังในคลิปนะครับ เพราะว่าคนที่เขามาโชว์อะไรแบบนี้ตามสื่อต่างๆ เขามีการฝึกฝนมาอย่างดีนะครับ อ่า อันนี้คือคลิปที่เป็นไวรัลในสื่อกระแส TikTok อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ก็คือการกินหมึกช็อต การกินหมึกช็อตนี่ไม่ต่างกินไม่ต่างอะไรกับการกินอาหารทะเลดิบหรือพวกเนื้อดิบเนื้อสัตว์ดิบต่างๆนะครับ เพราะว่าในหมึกเนี่ยจะเพราะว่าในหมึกเขาเป็นสัตว์ทะเลใช่ไหมครับ ก็จะมีพวกสารเคมีหรือพยาธิเชื้อโรคต่างๆที่ปนเปื้อนในตัวเขาอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ในหนวดปลาหมึกเนี่ยเขาจะมีความเหนียวเมื่อเรากัดหรือกินเข้าไปแล้ว พอเข้าไปสู่ร่างกายของคนเรา มันก็อาจจะไปเกาะอยู่ที่เยื่อบุผนังลำคอของเราทำให้เราหายใจไม่ออก หรือถ้ามันไม่สะอาดจริงๆมันไม่สะอาดหรอกครับ ถ้าเรากินเข้าไปแล้วมันอาจจะทำให้เราท้องเสียท้องร่วงหรือเป็นโรคต่างๆได้นะครับ
อ่ะนักเรียน พอเรารู้แล้วใช่ไหม พฤติกรรมการลอกเลียนแบบคืออะไรคะเมื่อกี้ คืออะไร
การ การดูสื่อออนไลน์
การเรียน
การสื่อแล้วก็
ครับ
การที่เราไปลอกเลียนแบบพฤติกรรมตามธรรมชาติใช่ไหม
ทำตามสื่อ
เราไปลอกเลียนแบบเขา มันมีทั้งเชิงบวกและเชิงลบ เพราะฉะนั้นต้องแยกแยะให้ได้ ดังนั้นครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม เรามากี่คน มา
ยี่สิบคนครับ
ยี่สิบคน มาครบเนาะวันนี้ มา ยี่สิบ คน ครูจะให้แบ่งกลุ่ม อ่า กลุ่มละกี่คนดี กลุ่มกี่คนดีลูก
สี่คนก็ได้
สี่คนครับห้ากลุ่ม
สี่คนห้ากลุ่มเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวครูจะให้คำถามไป ให้นักเรียนไปวิเคราะห์ว่า วิดีโอที่ดูเนี่ย อ่ะ หรือจะไปหาวิดีโออื่นๆมา ให้มาวิเคราะห์ว่า พฤติกรรมที่เขาลอกเลียนแบบตามวิดีโอหรือตามอะไรเนี่ย ที่พวกเธอเอามาเนี่ย ว่ามันเป็นในเชิงไหน แล้วถ้าสมมติว่าเป็นเชิงลบ ให้นักเรียนอธิบายมาว่ามันลบยังไง มันบวกยังไง แล้ววิธีการแก้ปัญหามันต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนต้องวิเคราะห์ให้ออกว่าระหว่างเชิงลบกับเชิงบวก เชิงบวกมันมีข้อดียังไงลูก รู้ไหม
เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันครับ
เออมันเป็นประโยชน์เก่งมากกฤษดา มันเป็นประโยชน์ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเป็นประโยชน์ยังไง เหมือน เหมือนพี่แจ็คเห็นไหมพี่แจ็คเขาไปขายของตามสาวจีน เขาได้เงินไหมลูก ถ้าเราไปทำพฤติกรรมแบบนั้น เราไปขายโชเชียโชเชียขาย ขาย ขาย ขายแบบรวดเร็ว มีคนทำตามไหม
มีครับ
มี เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ได้ทั้งประโยชน์ มีทั้งสาระ ได้ทั้งเป็นกระแส เห็นไหมแต่งหน้า แต่งหน้าเห็นไหมคนทำตามเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะ เออ มันก็กลายเป็นไวรัลขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันก็มีประโยชน์ของมัน แล้วทางลบล่ะ ทางลบเธอต้องแยกให้ออก ย้ำนะว่าแยกให้ออกว่า เธอจะแยกยังไง เชิงลบเนี่ย เธอจะไปทำตามไหม ถ้าเป็นเชิงลบ เธอจะไปเล่นไฟควงไฟแบบนั้นไหมลูก
ไม่
ไม่ค่ะ
ไม่ ก็ไม่ เธอต้องแยกให้ออกเลย ที่ครูพูดเยอะๆ ซ้ำๆบ่อยๆ ให้เธอแยกให้ออก คือครูอยากให้เธอวิเคราะห์ออกมาให้ได้ อ่ะ ทีนี้ครูจะดูว่าเธอตั้งใจทำหรือเปล่า ตั้งใจฟังที่คุณครูสอนหรือเปล่า คุณครูเรามีตั้งหลายคนเนี่ย เธอตั้งใจฟังให้ครบทุกคนหรือเปล่า อ่ะทีนี้อาตางแยกตามกลุ่มนักเรียนไปลูกไป อ่ะเชิญคนละมุมคนละมุมนะลูกนะ เออเก่งมากเก่งมาก อย่าลืมเขียนชื่อ โอเคไหม
ชั้นเลขที่
เออ ชื่อชั้นเลขที่สมาชิกกลุ่ม เอาเขียนชื่อกลุ่มมาด้วย กลุ่มมาลองตองแดงกลุ่มส้มตำกลุ่มผัดหมี่อะไรของเธอก็ตั้งชื่อมา โอเคนะลูกเนาะเข้าใจไหมโอเคไหมลูก
มีคำถามค่ะ
ค่ะอะไรคะลูก
ตกแต่งไหมคะ
ตกแต่งค่ะระบายสีให้สวยงามอ่ะเราจะให้คะแนนยังไงดีเฮ้อคะแนนเราจะแบ่งเป็นอะไรดี คะแนนความถูกต้องดีไหมความถูกต้องความสวยงาม ความคิดสร้างสรรค์โอเคไหมสามคะแนนนี้เนาะ
ครับ
โอเค เราต้องออกมานำเสนอด้วยสิ เราทำผลงานออกมาเพื่อให้เรานำเสนอใช่ไหมเออเก่งมาก โอเค แยกย้ายกันไปทำงานเดี๋ยวครูจะดูตามโต๊ะเลย โอเคค่ะ
จากการที่แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอ พวกเราคิดว่าเราได้อะไรจากตั้งแต่ต้นคาบจนจบคาบจนเราทำรายงานเราได้ความรู้ยังไงบ้างคะ
ได้รู้ถึงประโยชน์และก็
แล้วก็โทษโดยพฤติกรรมการลอกเลียนแบบ มีสองแบบก็คือ เชิง
บวก
กับเชิงลบ โดยถ้าเชิงบวก เรายกตัวอย่างได้ใช่ไหม เช่นอะไร มีความคิดสร้างสรรค์
ช่วยเหลือคนอื่น
ช่วยเหลือคนอื่น อะไรอีก
สร้างรายได้
สร้างรายได้แล้วเชิงลบล่ะ
เชิงลบ คือถ้าเราถ้าเราเอาไปทำตามมันก็จะเป็นอันตรายค่ะคุณครู
ใช่ ก็คือไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือการกระทำที่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ หรืออะไรอีก หรืออะไร
หรือจะโดนด่าค่ะ
โดนแม่ด่า
ใช่หนูจะโดนด่า
โดนตำรวจจับครับ
อ่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสื่อต่างๆเราของที่เราดูมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ เราจะดูจากอะไร
เราต้องเช็คดีๆ
ดูจากแหล่งที่
แหล่งที่มาอะไรอีก
แล้วแล้วก็ดูจากข่าวจริงเลยค่ะ
แหล่งที่มาเคยได้ยินคำนี้ไหม เช็คก่อนแชร์ ชัวร์ก่อนแชร์
ไม่เคยได้ยินครับ
อ่า
ช่องสาม
ก็คือเราต้องเช็คก่อนว่า แหล่งที่เราดูเนี่ยมีความน่าเชื่อถือไหม มีอะไรอีก น้องโอ๊คมีอะไรอีก
ไม่รู้ครับ
หนูตอบค่ะ หนูตอบ
อ่า
น้องแอนอยากตอบค่ะ ก่อนที่คุณครูบอกว่าเช็คก่อนแชร์ คือหนูจะไปเช็คดูก่อนค่ะว่าที่มามันมาจากไหน ว่ามันมาถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็ก่อนที่หนูจะแชร์หนูก็จะดูก่อนเหมือนกันว่าหนูแชร์ได้ไหมมันจะผิดกฎหมายหรือเปล่าค่ะคุณครู
โดยเราก็ต้องดูว่าสิ่งที่เราจะแชร์ต่อไป มันจะส่งผลกระทบต่อคนอื่นไหม หรือกระทบต่อตัวเราไหมด้วยนะคะ ต่อมาเราจะมีวิธีการป้องกันยังไง สุดท้ายแล้ว เราจะป้องกันได้ยังไง
ป้องกันโดย ถ้าจะทำคลิปที่มันอันตรายก็อยาก ก็ให้มีผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆครับ
อ่าถูกต้อง มีอะไรอีกไหม
แป๊บนึงนะคะคุณครูหนูคิดไม่ออกค่ะ
เอาก็ที่เรานำเสนอมาทั้งหมดไง ช่วยกันทำน่ะ
เออ
ทำไมจะคิดไม่ออกมีตั้งห้าคนหรือสี่คนแต่ละกลุ่ม ทั้งห้องมีตั้งยี่สิบคนไม่ใช่เหรอ
แป๊บนึงค่ะคุณครู เออถ้า
ขอขอทวนคำถามอีกรอบครับ
ป้องกัน
เราจะมีวิธีการป้องกันเราตัวเรายังไง ให้รู้เท่าทันสื่อออนไลน์
ก็ตามที่คุณครูบอกเลยครับ เช็คก่อน
มีสติครับในการ
แล้วก็มี
เอ
ดู
สติในการเสพสื่อต่างๆครับ
อ อ่า ถูกต้อง โดยวันนี้ใกล้หมดเวลาแล้วนะคะ ครูก็จะทำการสรุปสั้นๆ ก็คือ เราจะต้องพิจารณาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ วิเคราะห์วิจารณ์ว่าข่าวที่เราดูมีความเป็นพฤติกรรมลอกเลียนแบบหรือเชิงลบหรือเชิงบวก เราควรทำตามไหม อ่า แล้วต่อมานะคะ ที่สำคัญเลยก็คือเราต้องลดเวลาการเสพสื่อออนไลน์ค่ะ ค่ะ จากทั้งหมดทั้งคาบนะคะ ก็คือเราก็ต้องมีการมีวิจารณญาณในการรับชมที่ดีจะทำให้เรารู้เท่าทันสื่อออนไลน์ค่ะ ต่อไปนะคะครูจะปล่อยตามเลขที่หรือตามกลุ่มดี
ตามกลุ่ม
ตามกลุ่มค่ะ
ตามกลุ่มครับ
อ่า นักเรียนนั่งเงียบๆนะคะ แล้วครูจะปล่อยไปทานข้าวค่ะ
กลุ่มในโอ๊กเสียงดังค่ะ
ไม่ครับ กลุ่มนั้นครับเขามาหยอกผม
ปล่อยค่ะหิวข้าวแล้ว
และในวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอ สื่อการเรียนรู้เรื่องรู้เท่าทันสื่อออนไลน์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย